สวัสดีครับพ้อกันยามเช้าครับสายๆจักหน่อยวันนี้พามาสูบปลาสูบซ่าครับ
ตัวก็นั่งพ่อเล่นอยู่
มาสูบซ่าเอาปลาครับ เดี๋ยว ให้เบิ่งปลานำกันครับ กำลังนัวเนียอยู่ครับตอนนี้ครับ
ยังว่ามันบ่มีปิง
นี่ครับ
มันบ่มีปิงว่ะ
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
อยู่เทิงปิงบ่หลาย
คนน่ะปลาเอ
ปลาดุกเมียนเบิดแต่ว่าทิ้งน้ำนั้นก็บ่เห็นเป็นเลย
้ยสิได้ได้หลายแล้วบ่มังหอย
เออมันจะบ่หอย
โอ้มังหอยครับหอยจูบหอยขม คนนะครับ ปลาน้ำกำลังสีเบิดครับกำลังสีแห้ง
เอาตะโต้งไปหาอยู่ตะโต้งถามข่อย ไปแล้วเปล่าพุ่นล่ะ
โอ้ปลาหยังนะ
ปลาลิด
ปลาสลิด
เจ็บในถังนะพ่อเจ็บขึ้นในถังน้ำพวกป้าน่ะมัน
เอาเพราะว่าเฮ็ด เครื่องพร้อม
พวกป้านั่นน่ะ
เอาตะจงไม่ได้เห็นอยู่บ่
โอ้ยติดเบิดอยู่หั่นเด้
เออจะสิลงมาน้ำหลัง
เออกำลังลื้อครับกำลังลื้อทางนี้
ปลาก็ดึงคืนปลาก็ดึงคืนปลาแงนนั่นทุกปลาแงนเก่าตั้งแต่ที่แรก
ไปเพิ่นเดินไปเทิงกันน่ะ
เออครับ น้ำสิแห้งแน่บ่แห้งแน่ครับปลาหลายเขาไปตันหูน้ำเบิดบาดเนี่ย <laughs> ปลามันเข้าไปตันหูน้ำเบิดครับเอ้ยพุ่นนะ
ปลาดุกเป็นร้อยคนนึง
ปลาครับปลาบ่ให้เว้าพุ่นนะปลาเด้อพุ่น
มันสิต่อแทนหัวกะโหลก
โอ้ยขาดเลยลงตรงลงเดียวเลย
โอ้ยพุ่นน่ะเข้าหัวกะโหลกปลาก็ได้
ลงแม่หน่อยลงแม่
เดี๋ยวถ่ายก่อนจักหน่อยเอาจะสิลง ปลาครับปลาปลาเป็นปลาเลยครับปลาเด้อ
โอ้ปลาตัวใหญ่นี่ว่ะ
โอ้ผม เออมันตายมันเห็นหัวซักกระเด็น
โอ้ยตายหัวทักก่อนเดี๋ยวดับไปก่อนก็ได้ดับซะก่อน ดับซะก่อนดับซะก่อน
มามาที่เทียอยู่เลย
ปลาปลาครับบาดนี้เออพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ดับซะก่อน
ปลาเด้อบาดนี้
ดับไปซะก่อน
โอ้ย
ตายหัวซักเขาเพิ่นเลย
พุ่นน่ะปลาปลาตัว
ดับซะก่อนดับซะก่อน
พี่น้องเอ้ยโดนบบบบบบอยู่ ปลาครับปลาผมเอ้ย เอาครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเอาปลาเมื่อนี้สูบหนองสะ โอ้โจโจ้เครื่องเสียงก็มา
ไปบ่บ่รถบ่รถแห่มางั้นเนาะ
ว่ามันกระมังออกมาแล้วติดเอากระมังเอานั่นออกมา
เออ โอ้ได้เครื่องถังครับมีแต่ปลาดุกพุ่นนะ เต็มมันใหญ่อยู่
เหนียวที่ล่ะพวกแกสุกเหนียวละ
ปลาดุกหลายขนาดครับ วันนี้มาสูบปะสูบสะครับมื้อนี้ เออ อ่ะครับผม วันนี้มาสูบสะหนองปลาครับ พอได้อยู่ครับนี่ครับก่อนน้ำสีแห้งสีรถก่อนก่อนคนที่มาซอยเอาไปกิน <laughs>
หอยจูบ พอได้หอมอยู่
เจ้าของสระเพิ่นครับนี่คุณพี่ยศเออ จะได้พอใจบ่มื้อนี้
อ่าพอใจพอใจ
พอใจเนาะโอ้ได้ปลาตามเป้าครับพอใจอยู่เพิ่นว่า ชอบคลิปนี้ก็ไลค์กดแชร์ครับผม มา ดูดหนองเอาปลาครับมื้อนี้ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ